เรามาพิสูจน์นะครับพิสูจน์ก็คือย่าถ้าเกิดเหตุการณ์แปลกๆเขาบอกว่าห้ามทักบอสหรือพี่เมย์เดินมาเจอเหตุการณ์แปลกๆพี่กอด้วยให้มาสะกิดหรือโอ้ยักคิ้ว2 ครั้ง โอเคไหม ผมขอได้ยินเสียงลากโซ่หน่อยผมให้เวลาแค่10 วิพอนะเพราะว่างูจะฉกผมแล้ว3
เอาแบบอย่างนี้เลย
เอาดีๆสาบานไม่โกหกผมไม่ชอบ
ใช่ ใช่
เอาดีๆ
โอ้พูดจริงๆ
เราไม่ใช่รายการผีเข้าใจปะ
เออ
อาอูบอกว่าอะไรถ้าเกิดเห็นอะไรแปลกๆให้ทำไงมากินแล้วไงต่อ
โอ้เห็นจริง
หมวดมูดน่ากลัว
อะเมไม่พูด
ไม่มีเปล่า
ปกติเขาเห็นแต่ความทักใช่ไหมครับ แล้วมึงทักทำไม เห็นยังไงอาบอกเลยไหนๆก็ทักแล้วอ่ะบอกเลยเห็นยังไง
เห็นแบบว่าแวบอย่างเงี้ย
แวบยังไงแล้วเห็นสิ่งที่เห็นแวบๆมันคืออะไร
ขาวๆ
สีขาวอยู่แล้วเหรอ
ใช่
ร่างลักษณะ
ไม่มันก็คือแบบเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เป็นอย่างนี้กลัว
อ่ะพี่เมย์ดิ พี่เมย์แม่งจะร้องไห้จริง
ฉ่ำเอาแล้วพี่อู๋
ฉ่ำเลย กลัวจัดเลยอ่ะ
ไปขอเข้ามา
ผมบอกแล้วที่นี่ของจริง
พี่เมย์อยากขอขมา
ขอเข้ามาก่อนค่ะ
โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผมรอในรถนะครับ